สวัสดีครับ ผมไอเพชรยนต์นะครับสำหรับวันนี้ก็จะมานำเสนอรถเข้าใหม่นะครับ สภาพสดสดร้อนๆกันเช่นเดิมนะครับ และที่สำคัญคันนี้เนี่ยน่าจะเป็นคันที่ลูกค้าหลายท่านนะครับกำลังรออยู่อย่างแน่นอนนะครับสำหรับรถ Toyota Altis ไมล์น้อยนะครับ ไม่ถึงแสนไมล์อยู่ที่หลักหมื่นโลเท่านั้นนะครับ คันนี้รับรองว่าตัวรถเนี่ยสภาพเดิมๆแท้ศูนย์ทั้งคันเลย รับประกันไม่มีประวัติการเฉี่ยวชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ ไมล์แท้ประวัติสามารถตรวจสอบที่ศูนย์ Toyota ได้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็น Toyota Altis นะครับรุ่น หนึ่งจุดหก ตัว G ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับตัวโฉม Minor Change นะฮะราคาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับไมล์อยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน โลนะครับรถหน่วยงานมือเดียวจากป้ายแดงสภาพนะครับสวยกริบเลยนะครับเหลี่ยมสันตัวรถเดิมๆคมชัดนะครับอันนี้ผมต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าตัวรถเนี่ยยังไม่ได้ทำการปรับสภาพนะครับหรือว่าเก็บงานชิ้นส่วนใดเลยนะครับอันนี้ก็เป็นสภาพตัวรถเข้าใหม่ได้แค่ทำการล้างทำความสะอาดเบื้องต้นเท่านั้นนะครับสำหรับโฉมนี้นะครับกระจังหน้าจะได้เป็นโครเมียมสองเส้นนะครับมาพร้อมกับโลโก้ Toyota อยู่ตรงกลาง เลขทะเบียนนะครับหกกไก่ดเด็กหกห้าสี่ศูนย์กรุงเทพมหานครนะครับได้ป้ายนี้ใช้งานกันไปเลยนะฮะเหลี่ยมสันตัวรถเดิมๆสีเดิมๆทั้งคันนะครับส่วนไฟหน้าเดิมแท้ศูนย์แบบ multi-reflector นะครับมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี สี่ เม็ดและก็ตกแต่งด้วยไฟเลี้ยวนะครับคันนี้ติดฟิล์มให้แล้วรอบคันนะครับเป็นรถหน่วยงานประวัตินะครับตรงศูนย์ทุกระยะรถมือเดียวดูแลจากศูนย์ Toyota โดยตรงเลยนะครับสำหรับคันนี้สำหรับล้อและยางนะครับคันนี้เนี่ยได้เป็นล้อแม็ก two-tone ปัดเงาขอบ สิบหก เดิมจากโรงงานนะครับเป็นล้อแม็กห้ารูส่วนยางคันนี้นะครับได้เป็นยางดันลอปนะฮะปี สองพันสิบเก้า นะครับสัปดาห์ที่ ยี่สิบ รหัสยาง สองศูนย์ห้าทับห้าห้า อาร์ สิบหก นะครับดูจากตัวยางแล้วนะครับอายุการใช้งานเนี่ยได้อีกประมาณหนึ่งปีนะครับ ส่วนโครงสร้างซุ้มล้อนะครับไม่ว่าจะเป็นรอยซีลต่างๆนะครับรอยเชื่อมตัวจุดเม็ดอาร์ตเบ้าโช้คหรือว่าตัวน็อตนะครับเป็นของเดิมแท้ศูนย์ทั้งหมดนะฮะโลโก้ Toyota ติดอยู่ที่กระจกทุกบานนะครับซึ่งบ่งบอกว่าเป็นกระจกเดิมๆจากโรงงานนะครับส่วนกระจกมองข้างคันนี้นะครับจะเป็นแบบปรับพับไฟฟ้าสีเดียวกับตัวรถนะครับตกแต่งด้วยไฟเลี้ยวเรียบร้อยนะครับกุญแจรุ่นนี้เป็น smart keyless นะครับกุญแจรุ่นนี้เป็น smart keyless ก็มีดอกสำรองให้เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะครับอุปกรณ์ที่ติดมากับตัวรถตอนป้ายแดงเนี่ยอยู่ครบถ้วนนะครับอยู่ครบถ้วนนะฮะส่วนมือเปิดเนี่ยจะตกแต่งด้วยขอบโครเมียมนะครับจะตกแต่งด้วยขอบโครเมียมอ่าเดี๋ยวผมเปิดรถแป๊บหนึ่งอึ๊บ โอเค ภายในนะครับจะได้เป็นสี two-tone ดำตัดสีอ่าสีดำตัดกับสีเบจ part เดิมโรงงานทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมพาดูโครงสร้างรอบตัวรถกันก่อน ประตูต่างๆเนี่ยตัวน็อตเดิมนะครับ ไม่มีรอยแกะหรือว่ารอยถอดเลยนะครับ แผ่นเพจเดิมแท้ศูนย์นะครับ รถผลิตปี สองพันสิบเจ็ดจุดสิบเจ็ด นะครับ เลขตัวเครื่องตัวถังตรงเล่มนะครับ ไม่มีการถอดเครื่องยกลงใหม่ตัดต่อนะครับ หรือว่าตกแต่งนะครับ คันนี้เป็นรถเดิมๆจากหน่วยงาน ไม่เคยติดแก๊ส ไม่เคยจดทะเบียนป้ายเหลือง ได้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ รองรับน้ำมันสูงสุดได้ถึง อี แปดห้า นะครับสำหรับด้านหลังนะครับ ฝาท้ายเดิมแน่นอนนะครับ ตกแต่งคิ้วฝากระโปรงด้วยโครเมียมคาดยาวจนถึงชุดโคมไฟด้านในนะฮะโลโก้ต่างๆที่ติดมากับตัวรถนะครับ อยู่ครบถ้วนสภาพสมบูรณ์นะครับ ส่วนไฟท้ายนะครับได้ของเดิมแท้ศูนย์นะครับไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี หนึ่ง เส้นด้านล่างนะครับ ตกแต่งด้วยไฟเลี้ยว และก็ไฟถอยด้านล่างมีไฟทับทิมให้ทั้งสองฝั่งนะครับสำหรับคันนี้เจ้าของเดิมก็ติดเพิ่มเติมในส่วนของเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ สอง จุดเรียบร้อยแล้วเช่นกันนะครับ จะมีไฟเบรกแบบ แอล อี ดี อยู่ด้านหลังพร้อมกับไล่ฝ้าฝาท้ายเปิดจากตัวรีโมทได้เลยนะฮะสำหรับโครงสร้างด้านในนะครับ ภายในด้านหลังนะฮะห้องเก็บของใหญ่ๆนะครับ กระเป๋าเดินทาง สอง ใบใหญ่ๆ ได้ไม่มีปัญหานะครับ เป็นเครื่องยนต์เครื่องยนต์เดิมๆนะครับ เครื่องยนต์เบนซินนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะสำหรับรุ่นนี้นะครับ ตัวรถอย่างที่ผมแจ้งนะ สภาพสดๆ ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ ดูได้เลยนะครับ โครงสร้างด้านหลังรอยซีลนะครับ จัวจุดเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับ ของเดิมแท้ศูนย์เม็ดกลมสีเดิมทั้งคันนะครับ ตัวจุดนะครับอ่าตัวหัวน็อตนะครับ ฝากระโปรงท้ายเนี่ยไม่มีรอยแกะ หรือว่ารอยถอดนะครับ ฝากระโปรงท้ายเดิมนะครับ รอยซีลต่างๆอ่ะก็ตัวเล็บจิกเข้าแบบนี้เลยนะครับ สีเดิมนะครับสำหรับด้านหลังนะครับ รับรองว่าตัวรถสภาพสดใหม่นะครับรถใหม่น้อยๆ คัดคุณภาพเกรด A ให้แล้วนะครับสำหรับคันนี้ Toyota Altis รุ่น หนึ่งจุดหก จี นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด ราคาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ชุดเครื่องมือแม่แรงและก็ตัวยางอะไหล่เนี่ยเป็นของเดิมแท้ศูนย์นะครับ ที่ติดมากับตัวรถยางอะไหล่จะเป็นล้อกระทะนะครับ เป็นยางโยโกฮาม่านะฮะยางปี สองพันสิบเจ็ด นะคันนี้ก็เป็นยางอะไหล่สำรองได้นะครับ แต่ว่าตัวยางเนี่ยดูได้เลยนะครับ ไม่มีรอยแตะพื้นนะครับ ไม่เคยใช้งานนะครับ ส่วนโครงสร้างด้านหลังไม่ว่าจะเป็นรอยซีลเดิมนะครับ ตัวจุดเม็ดอาร์คเนี่ยอยู่ครบทุกเม็ดทุกจุดนะครับ ไม่มีร่องรอยของการเจาะติดตั้งตัวถังแก๊สไม่ใช่รถแท็กซี่นะครับ อันนี้เรารับประกันตัวรถเนี่ยสามารถตรวจสอบประวัติศูนย์ได้ที่ศูนย์โตโยต้าได้ทั่วประเทศเลยนะครับ ก็สามารถนำเลขตัวเครื่องตัวถังนะครับ ตรวจสอบกับทางศูนย์ได้เลยนะครับ คันนี้เรารับประกันในเรื่องของคุณภาพตัวรถโครงสร้างเครื่องยนต์นะฮะไม่มีประวัติการเฉี่ยวชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องเลย คันนี้เนี่ยได้ปุ่ม Engine Start นะครับ หรือว่าปุ่ม Push Start นั่นเองนะครับ วิธีใช้งานง่ายๆนะครับ เหยียบเบรกกดปุ่มทีเดียวนะครับ รถสตาร์ทให้เลยแบบออโต้นะสำหรับคันนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมไล่กันที่แผงประตูกันก่อนนะครับ จะได้เป็นสี two-tone ดำตัดกับสีเบจ part เดิมจากโรงงาน ด้านข้างนะครับที่พักแขนจะเป็นหนังสีดำนะครับ กระจกปรับขึ้นลงออโต้มีระบบ central lock นะครับ ตัวหนังสือที่เป็นตัวสีขาวเนี่ยไม่มีร่องรอยการถลอกของการใช้งานเลยนะครับ ใช้งานมาน้อยมาก มือเปิดได้เป็นโครเมียมนะครับ กระจกปรับพับไฟฟ้านะครับ คันนี้พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัยหนังนะฮะแบบ multifunction สามารถ control เครื่องเสียงเครื่องเล่นได้ รุ่นนี้มีแอร์แบ็กทั้งหมด เจ็ด ใบนะครับ รอบตัวรถเลยนะครับ ส่วนไมล์แท้ๆนะครับ คันนี้อยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โลนะ ไมล์แท้ประวัติศูนย์นะ ตรวจสอบได้เลยเรา confirm นะครับ คอนโซลเป็นโทนสีดำตัดกับสีเบจนะครับ หน้าจอตัวนี้จะยังเป็นวิทยุ ซี ดี เดิมๆจากโรงงาน แต่สามารถเสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ได้นะครับ มีระบบกันลื่นไถลให้เรียบร้อยนะครับ ช่องชาร์จไฟด้านล่างมีให้หนึ่งช่องนะฮะ ส่วนเกียร์นะครับ ได้เป็นเกียร์ออโต้นะ ซี วี ที เจ็ด speed นะครับ หัวเกียร์เป็นหนัง ฐานเกียร์เป็นแบบขั้นบันไดนะครับ สภาพสวยสมบูรณ์ ส่วนเบาะนะครับก็เป็นเบาะหนังเดิมๆจากโรงงานสีเบจเป็นหนังแท้ที่ติดมากับตัวรถเลยนะครับ ก็ร่องรอยการใช้งานก็จะมีแค่ของคนขับนะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวเราเก็บงานเดี๋ยวเราปรับสภาพให้นะฮะส่วนจุดอื่นนะครับ สภาพสวยสมบูรณ์แทบจะไม่มีร่องรอยของการใช้งานเลยนะครับ ประตงประตูนะครับ ตัวน็อตเดิมๆไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอดนะครับ สติกเกอร์ต่างๆ อยู่ครบสภาพสมบูรณ์นะ ส่วนด้านหลังนะครับ ต้องบอกว่าเนียบมากนะครับ เบาะหนังเดิมแท้ภายในกว้างๆนะครับ รถสวยเดิมๆ ต้องบอกก่อนว่ารถสะอาดมากนะครับ อันนี้ผมต้องบอกก่อนว่าตัวรถเนี่ยเรายังไม่ได้เก็บสภาพปรับสภาพเลยนะครับ อันนี้คือสภาพสดๆของรถที่เพิ่งแตะร้านเรามานะครับ ช่องชาร์จไฟด้านหลังนะครับ รุ่นนี้จะมีให้สองช่องนะครับ ช่องเก็บของจะมีให้หนึ่งช่อง ส่วนหลังคาของเดิมแท้ศูนย์นะครับ ไม่มีรอยขีดเขียนเปื้อเปื้อนรอยเจิมนะครับ ส่วนตัวเม็ดกระดูกงูต่างๆนะครับ ทั้งสี่มุมประตูผมต้องบอกก่อนว่าของเดิมแท้ศูนย์ทั้งหมดแน่นอนนะครับ ตัวจุดเม็ดอาร์ตเดิมๆอยู่ครบทุกเม็ดนะครับ ตัวรถประวัติศูนย์ตรวจสอบได้สำหรับใครที่สนใจคันนี้นะครับ สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง ผมไอเพชรยนต์นะครับ ยินดีให้บริการสำหรับเบอร์โทรของผมเนี่ยสามารถ add ไลน์ได้เลย อยากได้รายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติมนะครับ ทักเข้ามา add เข้ามาตรวจสอบกันได้นะครับ โทรมาพูดคุยกันก่อนได้นะครับ หรืออยากเข้ามาดูรถตัวจริงมาทดลองขับรุ่นนี้นะครับ กรุงเทพมินบุรีซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง บริษัทเพชรยนต์จำกัดนะครับ เปิดทุกวัน เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กัน สำหรับเครื่องยนต์รุ่นนี้นะครับจะได้เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะครับเครื่องยนต์สี่สูบเดิมๆจากโรงงาน หนึ่งจุดหก ลิตร หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะครับเป็นเครื่องยนต์เดิมแท้ศูนย์นะไม่เคยแต่งไม่เคยทำการ map เครื่องนะครับหรือว่าเพิ่มต่อเติมหรือว่าอะไรเลยก็จะเป็นเครื่องยนต์ standard ของโรงงานเลยเครื่องยนต์เบนซินไม่เคยดมแก๊สนะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันดู อ่าเดิมๆฟิตๆนิ่งๆแบบนี้เลยนะครับรับรองว่าเครื่องไม่หลวมนะครับเพราะว่ารถคันนี้ใช้งานมาเพียง เจ็ดหมื่นห้าพัน โลเท่านั้นนะรอย mark รอย คิว ซี จากโรงงานสังเกตดูได้เลยนะครับอยู่ครบทุกจุดทุกเม็ดนะฮะตัวน็อตเดิมๆไม่มีรอยแกะรอยถอดนะครับเครื่องยนต์เดิมแท้ศูนย์นะครับภายในห้องเครื่องสะอาดไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มหรือว่ารั่วซึมนะครับอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่ารถยังไม่ได้ปรับสภาพนะสภาพสวยๆสดๆแบบนี้เลยนะครับโครงสร้างนะครับตัวน็อตเบ้าโช้คเดิมโครงสร้างเดิมแท้ศูนย์ทั้งหมดนะครับคานด้านในเดิมน็อตเดิมไม่มีรอยแกะรอยถอดนะครับฝากระโปรงของเดิมแท้ศูนย์นะครับโครงสร้างเดิมๆเลยแก้มซ้ายขวานะครับไฟหน้าเดิมคานไม่มีบิดเบี้ยวนะครับจุดเม็ดอาร์ตเดิมๆแท้ศูนย์ทั้งหมดคานหน้าของเดิมไม่มีถอดไม่มีแกะ นะครับระบบเบรกรุ่นนี้ได้เป็น เอ บี เอส นะครับดิสเบรกสี่ล้อเรียบร้อยแล้วนะครับแอร์แบ็กเจ็ดใบนะครับราคาคุ้มๆเพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับกับรถสภาพเดิมแท้ศูนย์ เรียกว่าน้องๆป้ายแดงยังได้เลยนะครับสำหรับคันนี้ใครที่สนใจนะครับสามารถทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะครับสามารถแอดไลน์ที่เบอร์โทรของผมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ